ดูดีๆ หาด่วนรับซื้อแบงค์สิบบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้ใบละสี่แสนบาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับเป็นธนบัตรสิบบาทที่ผมประกาศรับซื้อนะครับฟังดีๆนะประกาศรับซื้อนะครับนี่รุ่นนี้ครับใบละสี่แสนบาทโอ้ยมันตั้งกี่เท่าอ่ะเพื่อนๆมันหลายร้อยเท่าหลายพันเท่าเลยครับจากราคาสิบบาทเป็นใบละสี่แสนบาทครับสังเกตดูตามแบบที่ผมบอกใครมีนะครับธนบัตรแบบที่ผมกำลังตามหาสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอเลยนะเพื่อนส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้เด้อขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมันตอบไม่ทันจริงๆครับมาครับมาครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะฮะใครแชร์ขอให้รวยนะครับ นี่มาครับมาครับสวัสดีทุกท่านนะครับใครเข้ามาขอคนละไลค์คนละแชร์สวัสดีพี่โซนะครับสวัสดีพี่สิริภพนะครับสวัสดีพี่ณนะฮะสวัสดีพี่ประยุทธ์นะครับสวัสดีพี่วันธนีนะครับสวัสดีพี่เลไลนะครับสวัสดีพี่ลุงฤดีนะครับสวัสดีพี่กัลยาสวัสดีทุกท่าน FC ทุกท่านเลยครับที่เข้ามาร่วมรับชมครับนี่ฮะนี่นี่ธนบัตรสิบบาทแบบนี้ใครมียินดีรับซื้อจ้าหนึ่งใบฟังดีๆครับผมรับซื้อนะหนึ่งใบสี่แสนบาทจากราคาสิบบาทครับใครมีแบบที่ผมกำลังตามหาเอามาขายผมได้ครับอย่าลืมนะเพื่อนๆท่านใดนะครับที่บ้านท่านใดมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระปุกกาน้ำชานะครับพานขันนะแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามช้อนนะครับมีแต่ฝาก็ซื้อมีแต่ตัวก็ซื้อลอง add ไลน์ ไอ ดี แล้วเข้าส่งเข้ารูปมาประเมินราคาของเพื่อนๆมีราคาเนี่ยผมจะรีบตอบกลับทันทีครับนี่พระบูชาครับท่านใดนะครับมีพระบูชาแบบนี้นะครับอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถ add ไลน์ ไอ ดี แล้วส่งรูปมาได้ยกพระของท่านมาที่ร้านผมได้ครับนี่องค์เล็กองค์น้อยแบบนี้ผมก็รับเช่านะแบบนี้นะครับเป็นพระยุคสมัยรัตนะนะครับแบบนี้ยินดีรับเช่านะนี่องค์หนึ่งหลายหลายพันนะแบบนี้นะครับรับเช่าให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับมาครับมาครับสวัสดีนะครับคุณเอกชัยบุญยูนะครับน้องชายที่น่ารักสวัสดีพี่ชายชายนะครับสวัสดีทุกท่านไปก่อนอื่นเรามารอระหว่างรอเพื่อนเราดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าครับ นี่เรามาดูนี่ดีกว่า นี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีเหรียญบาทก่อนจะใช้ฟังดีๆครับ ก่อนจะใช้เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบหรือก่อนจะใช้จ่ายเนี่ย หยิบขึ้นมาดูก่อนครับ หยิบขึ้นมาดูก่อนว่าเฮ้ยมันมีเหรียญบาทแบบนี้ที่ไอ้คุณแบงค์มันบอกว่าใครสังเกตดูตามแบบที่มันบอกเนี่ย มันขายได้อันหนึ่งห้าร้อยนะ ดูนะ ดูตามแบบที่ผมบอกนะครับ มาครับมาครับ สวัสดีทุกท่านครับ หยิบเหรียญหนึ่งบาทของท่านขึ้นมาครับ หยิบเหรียญหนึ่งบาทของทุกท่านขึ้นมา แล้วทำแบบนี้ครับ จับแบบนี้แล้วหมุนฮะ จับแบบนี้แล้วหมุนครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ จับแบบนี้ขึ้นมาครับ จับแบบนี้แล้วหมุนครับ นี่เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรตรงครับ ฟังดีๆครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรตรงครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่หายากและขายได้จริงครับหนึ่งบาทแลกห้าร้อยบาทหนึ่งบาทแลกห้าร้อยบาทจำให้ดีครับ มีราคาเฉพาะแบบพระเศียรตรงนะครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบครับอ่าอันดับต่อไปครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่เพื่อนๆใช้จ่ายเหมือนกัน ใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันเหมือนกัน แต่เพื่อนๆลองหมุนครับ เพื่อนๆลองหมุนแบบนี้ครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมฮะ พระเศียรตรงเหมือนกัน พระเศียรตรงเหมือนกับเหรียญหนึ่งบาทครับ พระเศียรตรงเหมือนกับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับ เหรียญสลึง เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ถ้าเป็นแบบพระเศียรตรง ฟังดีๆครับ ถ้าเป็นแบบพระเศียรตรงแบบนี้มีราคาผมย้ำให้เพื่อนๆอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวมีดราม่าอีกดูนะครับ หยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนนะฮะ หยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนครับ ถ้าเป็นแบบนี้เป็นพระเศียรตรงแบบนี้หนึ่งเหรียญห้าร้อยบาทครับหนึ่งเหรียญห้าร้อยบาทครับ นี่ฮะดูนะครับ นี่พระเศียรตรงแบบนี้ครับหนึ่งเหรียญห้าร้อยบาทครับ ใครที่รู้แล้วนะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยต้องเป็นแบบพระเศียรตรงเท่านั้น เพื่อนๆรบกวนพิมพ์คำว่าตรงให้หน่อยพิมพ์คำว่าตรงให้ผมหน่อยครับ เพื่อนๆพิมพ์คำว่าตรงให้ผมหน่อยครับ ท่านใดครับที่รู้แล้วว่าเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลรัชกาลที่เก้าแล้วก็รัชกาลที่สิบรุ่นนี้ขายได้ต้องเป็นแบบพระเศียรตรง รบกวนพิมพ์คำว่าตรงให้ผมหน่อยครับ พิมพ์มาเลยครับ แบบนี้หายากและขายได้จริงครับ พิมพ์มาเลยจ้ามาครับมาครับ ให้ดูอีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ ให้ดูอีกหนึ่งรอบสุดท้ายสำหรับเหรียญนี้ครับ จะนำไปเก็บแล้วนะ จะนำไปเก็บแล้วนะครับ โดนด่าหลายรอบมากนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าครับ เป็นเหรียญห้าบาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญสองแสนบาท นี่คือเหรียญห้าบาทครับเก้าเหลี่ยม ถ้าเป็นแบบธรรมดาอ่ะเพื่อนๆดูเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นเหรียญแบบธรรมดา เหรียญทางด้านขวามือเป็นเหรียญแบบพิเศษ ด้านซ้ายมืออันหนึงไม่ถึงร้อยด้านขวามืออันละสองแสน capture นะครับ capture เก็บไว้ดูครับ ขวามือเป็นเหรียญตัวอย่างซ้ายมือเป็นเหรียญที่ใช้งานจริง ขวามือสองแสนซ้ายมือไม่ถึงร้อยครับอ่า capture ครับ capture ครับ capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ capture ครับ อ่า capture ครับอ่าพออันนี้ด้านหลังครับให้เพื่อนๆดูที่ด้านหลังครับด้านหลังเหรียญทางด้านขวามือจะเป็นเหรียญแบบตาเจดีย์เพื่อนๆเห็นไหมครับด้านซ้ายมือจะเป็นแบบคุดถ้าเป็นแบบคุดทางแบบทางด้านซ้ายมือราคายังไม่แพงฟังดีๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญคุดแบบทางด้านซ้ายมือราคายังไม่แพงเหรียญหนึ่งฟังดีๆนะครับอันหนึ่งไม่ถึงร้อยแต่ถ้าเกิดด้านขวาครับรับซื้อเหรียญหนึ่งสองแสนบาทครับรับซื้อเหรียญหนึ่งสองแสนบาทครับ capture ครับ capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับใครมีแบบนี้นะฮะยินดีรับซื้อนะหนึ่งเหรียญสองแสนบาทจากราคาห้าบาทเป็นสองแสนครับมันกี่เท่ามันสี่หมื่นเท่านะเพื่อนๆมันสี่หมื่นเท่าครับอ่าดูครับไปครับไปครับอย่าลืมนะเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านมีพระเครื่องแบบนี้ครับนี่คือพระเครื่องที่ผมเช่าเพื่อนๆมาในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วันครับในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วันครับนี่คือพระเครื่องในรูปแบบต่างๆครับใครมีนะครับพระเครื่องแบบนี้นะฮะนี่นี่นี่อันนี้ถึงจะเป็นพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำราคาไม่แพงผมก็รับเช่านะนี่ครับยี่สิบห้าพุทธศตวรรษแบบนี้ครับพระท่านเยอะแบบนี้ผมก็ยังรับเช่านะครับใครมีนะครับพระเครื่องพระบูชานะครับนี่เพื่อนๆดูครับหลากหลายหลวงพ่อครับพระใหม่พระเก่าพระกล่องนะครับนี่ก็จะเป็นพระแปดสิบปีนี่ครับนี่กรมตำรวจครับแบบนี้นะครับยินดีรับซื้อนะถ้าเป็นเนื้อทองคำขัดเงานะครับองค์หนึ่งนะต้องรับเช่านะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทใครมีพระเครื่องแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอหรือเดินทางมาเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้ามาครับมาครับมาครับนี่คือธนบัตรสิบบาทครับ นี่คือธนบัตรสิบบาทครับที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าครับเป็นธนบัตรที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีธนบัตรแบบนี้ มาขายผมได้ครับใบละ สี่แสน บาทแต่ต้องเป็นไปตามแบบที่ผมบอกนะครับฟังดีๆนะ <coughs> ต้องเป็นไปตามแบบที่ผมบอกนะครับเนื่องจากธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้ผลิตขึ้นเป็นจำนวนหลายหลายล้านใบนะครับดูนะครับนี่คือธนบัตรสิบบาทอธิบายเบื้องต้นก่อนนี่คือธนบัตรสิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าพิมพ์โทมัสเดลาลูประเทศอังกฤษครับเพื่อนๆเห็นไหมด้านล่างจะเขียนเนี่ยโทมัสเดลาลูคอมพานีลิมิเต็ดนะลอนดอนนะครับนี่คือธนบัตรสิบบาทครับนี่คือธนบัตรที่ผมบอกเพื่อนๆครับว่าใครมีตามแบบที่ผมกำลังตามหาดูตามแบบนี้นะเพื่อนๆดูนะครับ นี่ผมมีสามจุดมาบอกท่านอันนี้มันมีจุดสังเกตความแพงใครที่ดูอยู่นะครับพลาดพลาดไปแล้วถือว่าอดนะบอกเลยนะครับพลาดไปแล้วถือว่าอดเพราะธนบัตรสิบบาทแบบนี้มันสามารถพบเจอได้ทั่วไปครับจุดสังเกตจุดที่หนึ่งเพื่อนๆดูนะครับนี่คือธนบัตรสิบบาทที่หายากแบบนี้เขาเรียกว่าธนบัตรหมวดคล่อมฟังดีๆครับแบบนี้เขาเรียกว่าธนบัตรหมวดคล่อมธนบัตรที่ทุกท่านเห็นคือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าหมวด เจ เก้าสิบสอง เพื่อนๆดูนะครับหมวด เจ เก้าสิบสอง ลายเซ็นสุนทรซึ่งธนบัตรใบนี้มีจำนวนผลิตมากถึง เก้าแสน ใบ มีจำนวนผลิตมากถึง เก้าแสน ใบราคา สภาพใหม่ใบหนึ่งประมาณ ห้าพัน บาท อันนี้นะครับ สิบ บาทเป็น ห้าพัน แต่ใบนี้ครับ ดูตามแบบที่ผมบอกนะ สังเกตดูตามแบบที่ผมบอกนะครับ สามจุด สามจุด อ่ะ มาดูครับ นี่คือธนบัตร สิบ บาทของรัชกาลที่เก้า แบบที่เก้าครับ เพื่อนๆดูตามแบบที่ผมวงไว้นะ ถ้าธนบัตรของทุกท่านเป็นไปตามแบบที่ผมวงคือ ดูที่ส่วนบนครับ อ่ะ เรามาดูที่ส่วนบนส่วนนี้ก่อน ส่วนบนตรงนี้คือส่วนหมวดครับ เพื่อนๆดูนะ ใครมีแบงค์สิบแล้วหมวดตรงนี้เป็นเลขนี้ครับ เลข เจ เก้าสิบสอง ครับ เพื่อนๆดูนะ เลข เจ เก้าสิบสอง ครับ นี่เพื่อนๆดูนะ นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองครับ จุดที่สองครับ ลายเซ็นตรงนี้ครับ ต้องเป็นลายเซ็นโชดโชด เพื่อนๆเห็นที่วงกลมสีแดงไหมครับ ต้องเป็นลายเซ็นโชดโชดนะฮะ ด้านซ้ายมือเป็นโชด ด้านขวามือเป็นโชด หมวดเป็น เจ เก้าสิบสอง ใครมีแบบนี้แล้วเป็นสภาพใหม่ฟังดีๆครับ ใครมีแบบนี้แล้วเป็นสภาพใหม่ ผมรับซื้อนะครับ หนึ่งใบ ฟังดีๆครับ สภาพใหม่ หนึ่งใบ สี่แสนบาท สภาพที่ทุกท่านเห็นครับ สภาพใหม่ๆ หนึ่งใบ ผมรับซื้อนะครับ สี่แสนบาท อ่า ทุกท่านค่อยๆดูนะครับ เดี๋ยวจะย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่คือธนบัตร สิบ บาท รัชกาลที่เก้า แบบที่เก้านะครับ หมวด เจ เก้าสิบสอง ครับ หมวด เจ เก้าสิบสอง ขอบคุณสำหรับหัวใจทุกดวงนะครับ ขอบคุณนะครับพี่การนะครับที่รัวๆหัวใจมาให้ผมนะครับ ใครที่กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจรัวๆให้ผมเนี่ย ขอให้ทุกท่านพบเจอธนบัตรแบบที่ผมกำลังตามหาแล้วมาแลกเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันครับ ดูนะจุดสังเกตจุดที่หนึ่งนะครับ ดูให้ให้ของทุกท่านเป็นหมวด เจ เก้าสิบสอง ครับ เป็นหมวด เจ เก้าสิบสอง ครับ ดูนะจุดที่สองนะครับ คือดูให้เป็นลายเซ็นโชดโชดแบบที่ผมวงไว้ครับ ดูให้เป็นลายเซ็นโชดโชดแบบที่ผมกำลังวงไว้ครับ คือธนบัตรแบบนี้ถ้ามีผมรับซื้อตามหน้าจอเลยครับ รับซื้อแบบตามหน้าจอตามที่วงไว้มีสองจุดตามแบบที่ผมบอก สภาพใหม่มารับเงินเลยครับหนึ่งใบฟังดีๆนะหนึ่งใบสี่แสนบาทครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับอ่ามาครับมาครับเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะท่านใดครับดูนะเอาง่ายๆใครมีแบงค์สิบบาทรุ่นนี้แล้วเป็นหมวดนี้ครับหมวด เจ เก้าสิบสอง เป็นสภาพใหม่เนี่ยขายได้ขั้นต่ำใบหนึ่งห้าพันแน่นอนถ้าของทุกท่านลายเซ็นตรงนี้เป็นโชดโชดแบบนี้ครับเป็นลายเซ็นโชดโชดแบบนี้ราคาจะเปลี่ยนนะจากใบละ ห้าพัน เป็นใบละ สี่แสน บาทครับใครมีเอามาขายผมได้ครับผมยินดีรับซื้อฮะอ่านี่ครับท่านใดครับที่ดูอยู่ตรงนี้ฮะแล้วรู้แล้วครับว่าธนบัตรสิบบาทที่ผมประกาศตามหาต้องเป็นหมวดนี้เท่านั้นหมวด เจ เก้าสิบสอง ครับรบกวนพิมพ์คำว่า เจ เก้าสิบสอง ให้ผมหน่อยครับตัวภาษาอังกฤษแล้วก็เลขเก้าสิบสองหรือว่าคำว่า J แล้วก็เก้าสิบสองครับผมจะได้รู้นะว่า FC ทั้ง สองพันห้าร้อย ท่าน รู้แล้วว่าธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบนี้หายากต้องเป็นหมวดนี้เท่านั้นนะครับหมวดอะไรครับหมวด J เก้าสิบสอง ครับใครที่พิมพ์ เจ เก้าสิบสอง มาขอให้ผมขอให้ต้องบอกว่าไงขอให้ทุกท่านพบเจอธนบัตรแบบที่ผมกำลังตามหาแล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ผมมอบวิชาให้มอบความรู้ให้วิชานี้ประสิทธิ์ประสาทเข้าไปในสมองครับเข้าไปในสมองของทุกท่านครับใครที่รู้นะครับพิมพ์คำว่า เจ เก้าสิบสอง มาให้ผมหน่อยครับ เจ เก้าสิบสอง มาให้ผมหน่อยครับเป็นไงครับเพื่อนๆสำหรับธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่แบบที่เก้าที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าบางใบใครมีนะครับผมรับซื้อนะแบบที่ผมกำลังตามหาใบละ สี่แสน บาทเลขสี่แล้วก็เลขศูนย์ ห้าตัวนะแบงค์พันสี่ร้อยใบนะครับสำหรับแบงค์สิบบาทแบบนี้นะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคานะของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี่นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมากๆมันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง สามพัน ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาร้านเปิดทุกวันนะครับ